นี่อาร์ตคุณมองอะไรของคุณเนี่ย หัดให้เกียรติกันบ้างนี่ฉันเมียคุณนะ
คุณครับ
คุณจะไปไหน
คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ
คุณเรียกฉันเหรอคะ
ครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ เป็นทนายความ นี่ครับ
เรา รู้จักกันด้วยเหรอคะ
เอ่อ ไม่หรอกครับ เผื่อคุณอยากจะรู้จักผมไง ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อแพทค่ะ
โอ้คุณแพท ผมนี่อยากเป็นน้ำตาลจริงๆเลยนะครับ จะได้เติมความหวานให้ส้มสองลูกนั้น
เฮ้ย นี่ คุณพูดอะไรของคุณอะ
หุ่นคุณเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ทำให้น้ำลายของผมเนี่ยหกเป็นทั้งถังได้เลย
อี ไอคนลามก
อุ๊ย
อาร์ตที่คุณเป็นบ้าอะไรทำไมถึงไปพูดกับเขาอย่างนั้น เฮ้ยอาร์ตได้ยินฉันพูดไหมเนี่ยฉันยืนหัวดออยู่ตรงเนี้ยนี่ฉันเป็นเมียคุณนะ
ทราย คุณช่วยเงียบสักทีจะได้ไหม จะให้ผมให้เกียรติคุณงั้นเหรอ คุณเองยังไม่ให้เกียรติตัวเองเลย คุณน่ะ ช่วยดูสภาพตัวเองหน่อยนะ หุ่นคุณเนี่ย อย่างกับอะไรก็ไม่รู้
อะไรคุณฉันมันทำไม
ก็หุ่นคุณน่ะ มันอย่างกับหมูไงล่ะ <laughs>
อาทำไมคุณพูดอย่างนี้กับฉันนะคะ
ทราย ผมเริ่มจะรำคาญคุณเต็มทนแล้วนะ งั้นคุณกลับเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะอาร์ตอาร์ต
นะคะ สวัสดีค่ะ คุณโอเคหรือเปล่า
ไม่ฉันไม่โอเคฉันจะโอเคได้ยังไงคุณดูสภาพฉันสิ
แต่ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยนะคะ
ฉันเบื่อสามีฉันเต็มทนแล้ว
แล้วทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ล่ะคะ คุณพอจะเล่าให้ฉันฟังได้ไหม
คือฉันกับเขาคบกันตั้งแต่สมัยมัธยมอะค่ะเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่ฉันคบมาในชีวิตฉัน
แล้วยังไงคะ ทำไมคุณถึงไม่บอกเลิกเขาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ก็เมื่อก่อนเขาไม่ใช่คนแบบนี้อะค่ะเขาไม่เคยทำกับฉันแบบนี้เขาดูแลฉันเหมือนฉันเป็นเจ้าหญิง
แต่คุณจะปล่อยให้เขาทำกับคุณแบบนี้ไม่ได้นะ คุณต้องให้บทเรียนกับเขาบ้าง
คุณจะให้ฉันทำยังไงอะคะ
เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันค่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเอง ฉันพอมีธุรกิจส่วนตัวที่จะช่วยคุณได้
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่เขาพูดจาแท้โลมคุณฉันว่ามันน่าเกลียดจริงๆ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง
ขอบคุณนะคะ
นี่แหละค่ะคุณทราย เป็นร้านเสริมสวยธุรกิจของฉันเอง
ร้านคุณดูดีมากเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญคุณทรายนั่งรอตรงนี้ก่อนค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนลุคให้คุณเอง แต่คุณรอฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน
ค่ะ
ว้าว คุณทราย สวยมากจริงๆเลยค่ะ เออ ฉันพอจะมีชุดที่เข้ากับคุณอยู่บ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยไหมคะ ไปค่ะ คุณทรายใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
รีบๆนะคะคุณทราย ฉันอยากเห็นคุณแล้วค่ะ
คุณแพทพร้อมแล้วหรือยังคะ
ฉันอดใจรอคุณไม่ไหวแล้วค่ะ
อดใจรออีกนิดนึงนะคะ
เสร็จหรือยังคะคุณทราย
ค่ะค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โห คุณทราย คุณสวยจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณแพท
เอาละค่ะ คุณพร้อมที่จะทำตามแผนเราหรือยังคะ
ค่ะ โอ๊ย แต่ฉันเป็นกังวลจริงๆค่ะ
คุณยืนสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ พร้อมไหมคะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ นั่นใครครับ
ฉันแพทเองนะคะ คนที่ตบหน้าคุณเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อ คุณแพทนั่นเอง ว่าไงครับคนสวย มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
เอ่อ คือ ฉันคิดว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
คุณแพทว่ามาได้เลยครับ
คือฉันอยากนัดเจอกับคุณนะคะ
โอ้ ยินดีอย่างยิ่งครับ คุณบอกมาได้เลยครับว่าจะนัดเจอกันที่ไหน ผมอะแล้วแต่คุณเลย
อืม ถ้างั้นเจอกันที่สวนเมื่อเช้าก็ได้ค่ะ
ในสวนเหรอครับ แต่ผมว่าเราน่าจะไปดื่มกันสักหน่อยนะครับ
อ๋อ ถ้างั้นก็ได้ค่ะ ว่าแต่ร้านไหนดีคะ
อืม เป็นร้านเอ่อตรงข้ามสวนดีไหมครับ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ งั้นเจอกันสักห้าโมงเย็นนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปรอคุณที่นั่นนะครับ
ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะคุณไซ ต่อไปนี้แหละ แฟนคุณจะต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง
แต่มันจะได้ผลเหรอคะคุณแพท
ได้ผลน่ะสิคะ
โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแพท
<coughs> คุณคนสวยครับ โอ้โห หุ่นคุณโค้งเว้าขนาดเนี้ย ทำเอาผมเบรกแทบไม่อยู่เลยนะครับ ผมนี่อยากเป็นด้วงจังเลยอ่ะ จะได้กินมะพร้าวของคุณให้จุใจไปเลยครับ โอ๊ย ตาย นี่คุณจริงๆเหรอ คุณจริงๆใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง และฉันจะไม่ยอมให้คุณทำกับฉันอย่างที่ผ่านๆมาอีกแล้ว ฉันสวยในแบบของฉัน ฉันคิดว่าฉันควรที่จะได้คนที่ดีกว่าคุณ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ ไข่เหี่ยวๆสองใบ รับแฮมชิ้นใหญ่ไม่ไหวหรอกจ้ะ คุณแพท เมื่อกี้ฉันตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะ
คุณทำได้ดีมากค่ะคุณทราย ตอนเนี้ยแฟนของคุณเขาก็ได้บทเรียนแล้ว ต่อไปเขาคงไม่กล้าดูถูกคุณแล้วค่ะ
ฉันคิดว่าฉันจะแยกทางกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายห่วยๆ นิสัยน่าขยะแขยง ไม่มีแม้กระทั่งความเป็นมนุษย์ ฉันคิดว่าฉันคู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้ หรือไม่ฉันอยู่คนเดียวซะดีกว่า
คุณคิดแบบเนี้ย ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เราเป็นผู้หญิง เราจะไม่ยอมให้ใคร หรืออะไรมาดูถูกเราเด็ดขาด
ขอบคุณมากนะคะคุณแพท
หายปวดท้องแล้วเหรอ
พี่แอน ผู้ชายคนนั้นคือใครเหรอคะ
ลูกคุณเอกไง
มีน่าล่ะ ทำไมอีตานั่นถึงมั่นใจว่าจะช่วยฉันใช้หนี้ได้
เขาสนใจที่ตรงนั้นน่ะ เขาไม่อยากให้พี่ทำห้าง พี่ก็เลยเสนอว่าให้เขาแต่งงานกับแก แต่เขาปฏิเสธอ่ะ แต่เขาบอกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว เป็นแม่ค้าที่ขายของที่ตลาดนั่นน่ะ
หรือหมายถึงเราวะ
แต่ก็ดีหน่อยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอ่ะ เพื่อซื้อที่ตรงนั้นน่ะสองร้อยล้าน เกิดมาพี่ยังไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหนโง่ขนาดนี้เลยอะ
ฮะ ขายทรัพย์สินเหรอ
ใช่ คุณเอกเขาโกรธมากเลยนะ ก็เลยตัดพ่อตัดลูกกันอะแต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้ว
ทำไมพี่แอนเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ใจร้ายมาก เขาไม่ได้โง่นะ เขาเป็นคนดีต่างหาก ไหนๆพี่แอนก็ทุบตลาดไม่ได้แล้ว นุชก็จะไม่ไปทำงานที่บริษัทอีกแล้ว ฉันมาที่ตลาดทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนตลาดปิด ก็ไม่เห็นวี่แววของเขา ได้ยินแม่ค้าพูดว่า เจ้าของตลาดคนใหม่ ให้เช่าที่ฟรีหนึ่งปี แล้วก็หายตัวไปเลย ทำไมนายต้องทำตัวหล่อเท่ขนาดนี้ด้วยวะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย นายไปไหนมา ฉันตามหานายมาตั้งหลายวัน แล้วนี่ ทำไมสภาพนายถึงเป็นแบบนี้อะ
คือ เงินฉันหมดแล้วอ่ะ
นายฟังนะ ฟังฉันให้ดี ฉันรู้หมดแล้วว่านายเป็นใคร ฉันชอบนายมากที่นายทำแบบนี้ แต่ว่า ฉันเป็นน้องพี่แอน นายแค่แต่งงานกับฉัน เราก็จะได้ตลาดกลับคืนมา
ว่าไงนะ ฉันจ่ายเงินสองร้อยล้าน ให้พี่สาวเธอเหรอนุช ตอนเนี้ย ฉันเหลือแต่ตัวแล้วอ่ะ พ่อแม่ฉัน ตัดขาจากฉันน่ะ ฉันแต่งงานกับเธอไม่ได้แล้วอ่ะนุช ที่ผ่านมา ถือว่าฉันโง่เองอ่ะ
ไม่เอานะ นายอย่าพูดแบบนี้ ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับพี่แอน นายเชื่อฉันนะ
ไม่มีประโยชน์หรอก ใครจะมายอมรับคนที่เหลือแต่ตัวอย่างฉันนะ <laughs> จะไม่กอดปลอบเลยเหรอ
เข้าใจถูกแล้วล่ะ ใครจะไปยอมรับผู้ชายที่เหลือแต่ตัวมาเป็นน้องเขย
พี่แอน คือนุชขอโทษอ่ะนุชผิดเองที่ไม่บอกความจริงกับไอซ์ พี่แอนคืนเงินให้ไอซ์เถอะนะ หรือ ให้เราแต่งงานกันก็ได้ นะพี่แอน
นี่แกชอบผู้ชายคนนี้มากหรือไงฮะ
ใช่ นุชชอบไอซ์มาก ตั้งแต่นุชมาขายของที่นี่ ก็มีแต่ไอซ์ที่คอยช่วยเหลือนุช ถึงเขาจะกวนประสาทไปบ้าง แต่เขาก็เป็นคนดี นึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ นุชก็จะไม่แต่งงานกับใครแล้ว
นุช ลุกกันเถอะ
ไม่ นุชไม่ลุก จนกว่าพี่แอนจะยอมรับ
ขอร้องละนุชลุกขึ้นเถอะ ฉันจะทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ย หนวดปลอม
ไม่แกล้งเราได้ไหมอะพี่ ผมสงสารเบบีของผมอะ
เดี๋ยวนะคะ ฉันว่าคุณหน้าตาคุ้นๆนะคะ
ขนมหวานไหมจ้าขนมหวานจ้า อร่อยอร่อยเลยนะจ้า
เข้าใจซ่อนตัวนี่ มาแฝงตัวในตลาดของตัวเองเนี่ยนะ
ฉันเพิ่งขายได้ร้อยเดียวเองอ่ะเอาไปห้าสิบก่อนนะอีกห้าสิบให้ฉันเก็บเป็นขวัญถุง
เธอเนี่ยนะเอาวะห้าสิบก็ห้าสิบ เร็ว ออกมา
ชาวี ฉันทนเห็นน้องสาวฉันเนี่ยทำตัวน่าสมเพชแบบนี้ไม่ไหวแล้ว พาฉันกลับบ้าน แล้วนายเนี่ยก็กลับไปพาลูกน้องมาลากตัวยายนุชกลับมาบ้านให้ได้ภายในวันนี้
ครับ
เดี๋ยวนะ คุณจะบอกว่าน้องสาวของคุณ คือนุช ที่ขายขนมอยู่ที่ตลาดเนี่ยเหรอ
ถ้าเกิดว่าให้ฉันเดาเนี่ย แม่ค้าที่คุณชอบเนี่ย ก็คือยายนุชน้องสาวของฉัน
นุช
เข้าใจแล้ว คุณกับน้องสาวฉันเนี่ย มันหัวรั้นพอๆกันเลยนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิครับ เพราะว่าผมก็ชอบนุชอยู่แล้วเหมือนกัน ถ้าได้แต่งงานกับนุชแถมยังได้ตลาดคืน ผมตกลงครับ
มันง่ายไปไหมคะ ฉันขอเอาคืนในน้องสาวตัวแสบของฉันหน่อยก็แล้วกัน
คุณนี่มัน สุดยอดไปเลยครับ บอกแผนผมมาเลยครับ ผมพร้อมร่วมมือกับคุณครับเพราะว่าผมเองก็โดนต้มมาจนเปื่อยเหมือนกัน
เธอสองคนเนี่ยเหมาะสมกันจริงๆเลยนะ เหมือนกิ่งทองกับใบหยกเลยอะ
นี่
อุ๊ยอุ๊ย
สนุกมากนะขอ เข่าฉันด้านหมดแล้วเนี่ย
เอ้า ก็ใครใช้ให้เธอมาโกหกฉันก่อนนะ เด็กเลี้ยงแกะก็ต้องโดนทำโทษไง
ตามสัญญา ถ้าเกิดว่าคุณไอซ์เนี่ยแต่งงานกับน้องสาวฉัน ฉันก็จะไม่ยุบตลาด แล้วฉันเนี่ยก็จะยกตลาดให้เธอสองคนดูแลกันเองก็แล้วกัน
ขอบคุณครับพี่แอน
โอ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย อะไร ยิกเหรอยิกเหรอนี่นี่
โอ๊ยโอ๊ย นี่ นี่มันตลาดนะ
ทำไมอ่ะงั้นปลอมตัว
ไม่
ปลอมตัว
ไม่
คนจะได้จำไม่ได้ไง
ตลก